โอเค โอ้ very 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 much very much เยอะมาก โอเค โอเค โอ้โห โอเค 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 ช้าช้า slow slow โอเค โอเค ช้าช้า ตรงนี้ผมตัดสินใจที่จะใช้ส้อมนะครับ เพราะดูแล้วคีบอย่างอื่นไม่น่าจะรอด ต้องหมุนช้าๆนะครับ แล้วก็หลุด โอเค ตอนนี้ผมตัดสินใจที่จะใช้ตัวครีมคีบนะครับ แข็งและเหนียวแน่นมาก อยู่โอเค
Ja.
เพื่อนชาวเยอรมันผมก็ไม่ได้เจ็บนะครับ โอ้แม่ โอเค โอ้ย ดูสิ too much
Ja. Oh.
A little bit inside.
Mm.
อันนี้มันก็ยังเหลืออีกข้างในอีกนิดนึง โอเค ตอนนี้ด้านในมันเหลืออยู่แค่นิดเดียว แต่ว่ามันไม่ได้เหนียวแน่นแบบเก่าแล้ว โอเค อีกครับ ดูสิ
Ja.
ตอนนี้ก็จะไปสำรวจดูว่าเป็นยังไงต่อ โอเค ออกมาแล้ว อือฮึอยู่สิ
Yeah.
เดี๋ยว little bit little bit โอเค เห็นไหมครับด้านใน ตรงนี้มีรอยเลือดแห้งด้วยดิเนี่ยผมจะชี้ดูไอ้ตรงนี้มันเหมือนเลือดแห้งอ่ะ ดูสิ
Oh yeah, big.
Inside, inside. โอเค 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 cleaning
Mhm.
ต่อไปก็เป็นน้ำยาล้าง ละลายขี้หูนะครับละลายไขมันในแก้วหู ก็เอาให้เพื่อนฝรั่งดูก่อนแล้วก็อือหือโอเคโอเคก็ล้าง cleaning <laughs> ตอนนี้ผมก็ทำเหมือนคนอื่นแหละครับผมก็เกาเกาเกาไปผมก็ไม่รู้ว่าเขาเพลินไม่เพลินนะ แต่ผมก็ พยายามจะไปละลายไขมันในขี้หูเขาแต่ว่าเพื่อนคนนี้ ก็มาแคะหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าผมเพิ่งกล่อมให้เขาเนี่ยถ่ายวิดีโอเป็นครั้งแรก เพราะว่าเขาอาย ผมเข้าใจว่าเขาคงอายเรื่องอื่นอะ ไม่รู้อายขี้หูหรือว่าจะอายออก ลงไปในวิดีโอใน YouTube นั่น You okay?
Yeah.
โอเค And ตื้อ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  ซับถึงด้านในเลยนะครับ Very good and good job. You okay?
Yeah.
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 สบายสบาย
สบายสบาย
Come back your home. Your wife speak.
Huh?
<laughs> Come back to home. Your wife speak in the ear. Oh, too much. <laughs> Not power. <laughs> กลับไปเมียมันจะบ่นเลยว่าพูดเสียงดังอ่ะ
She go work Monday.
Yeah.
Monday she go work.
อ่าฮะ
Sell shirt
อ่าฮะ
in Talat.
อ๋อ
Monday and Tuesday.
อืมฮึฮึ
Sometime Friday in Doi Tung.
ดอยตุง
Yeah, sometime, not every week.
อืม in ดอยตุงอ่ะ very high.
There no
อืมฮึ It's now go to mountain. I don't like this, very cold. มันหนาว
Yeah.
You like?
Oh, no, not so.
<laughs>
I like sun.
อ่าฮะ I want same same อ่ะ15องศาโอเค 17องศาโอเค you know 15องศา
Yeah.
15 15 cc โอเค 15 C โอเค
Yeah.
11 10 C I don't like อ่ะองศาเนี่ย 10 องศาเซลเซียส I don't like.
Yeah.
<laughs> 15 องศาเซลเซียส I like, I like.
Germany very cold.
Oh, it's now
The time, yeah.
to snow, raining snow.
No, not snow, but cold, very cold.
อ๋อ I cannot to Europe. I don't like to the cold.
Same, same.
My friend inside
Same, same,
in Europe.
same, same. I live in Thailand, not in Europe. <laughs> Can only stay in Europe in the summertime.
My friend บอก he live in London. Oh, very good, very cold, very good, and this view very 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 beautiful.
Oh, no, no.
No, I don't like the cold.
No.
<laughs>
The summertime is okay.
Yeah. โอ้นี่ผมก็พูดภาษาอังกฤษไปแบบมั่วซั่วเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้ว เอาละ you okay?
Yeah.
ไปข้างนู้น โอเค เราก็มาต่อกันที่ด้านข้าง โอ้ ข้างนี้ไม่ใช่เยอะ Not to same in the light, not very much, little bit.
Mm.
Not the big. You okay?
Yeah.
Okay. No problem, no problem. โอเค เห็นไหมวะเนี่ยกำลังเขี่ยจะออกเดี๋ยวก่อน ออกมุมกล้องไม่ดี แคะหูไม่ยากครับ มุมกล้องเนี่ยโคตรยากเลย ออกมาแล้ว เห็นไหมขี้หู you see?
Yeah.
ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะเขี่ยอีกจุดหนึ่งซึ่งมันมีเล็กนิดเดียวครับ แต่ถ้าเอาออกได้เพื่อนก็จะหายหูอื้อเลย ไม่ได้ใหญ่ๆอะครับ แต่ว่าอยากจะ มันไม่มีไอ้กล้องที่แบบเป็นเล็กๆแบบของพวกหมอที่เขาส่องไปเล็กแล้วมีครีมอยู่ปลายแน่นะไม่งั้นก็คีบคีบคีบง่ายอะของแบบนั้นมันแพงอะ แต่จริง มันนั่นคือการบันทึกภาพแล้วก็ดูแบบง่ายๆนะแต่ของผมนี่ไอ้แค่นี้ผมสำหรับผมมันก็ง่ายแล้วนะ แซบโอเค เดี๋ยวปรับไฟขึ้นนิดนึงโอเค ปรับไฟปรับหู เอาละผมจะคีบมันละ อุ้ยอีแม่ เสียบไม่หลุดอีก ไม่เยอะนะครับแต่แม่งเหนียวอ่ะดูนี่ กองดูอะไรเห็นไหมมันไม่เยอะนะครับแต่มันเหนียวอยู่สิ
Mm. Yeah, not so much.
Not too much, not too much.
Mm.
Not same the left.
Not same left side.
<laughs> Left very much, very big. Super big, super big. ฝรั่งมีขี้หูฝรั่งมีขี้หู Pattern I cleaning ear.
Okay.
ผมก็จะทำเหมือนข้างนู้นนะครับพอใส่เข้าไปก็ 2-3 นาทีแรกนี่ผมก็แค่เกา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  ให้ขี้หูที่มันเป็นแบบ สีเหลืองๆที่เป็นติด อยู่มันละลายออกมาแล้วผมก็ค่อยเอาสำลีเนี่ยไปปั่นให้รอบไอ้ขี้หูที่มันละลายเป็นน้ำเนี่ย จากไขมันเหลืองๆมันก็จะละลายเป็นน้ำแล้วก็ดูดออกมากับไอ้ตัวคัตตอนบัตที่ไอ้สำลีที่ผมปั่นไปข้างในอ่ะ มันก็จะดีมาก ใช่แด ส่วนใครที่จะไปทำที่บ้านสำลีก็ทำอย่างนี้เลยนะครับฝึบ เจ้า โอ้ยผมติดเอาผมออกด้วยนะไม่ใช่ผมติดเข้าไปข้างใน <laughs> มานั่งรอก่อนเด็กเขากำลังแคะหูและอัดวิดีโออยู่
จะเห็นผมไหม
ฮะ
จะเห็นผม
ไม่เห็นมันเห็นแต่หู
อ๋อครับ
เดี๋ยวบอกนะว่าแกกลัวออกสื่อ กลัวสาวๆมาลุมตามที่บ้านใช่ไหม
ผมไม่ค่อยชอบออกกล้องอะไร
ดีมากครับ แต่สาวๆมาขอเบอร์เธอเยอะแล้วใช่ไหม
มีบ้างครับ
แม่บอกว่าห้ามมีแฟนใช่ปะ
เออยังตอนนี้ยังครับ
แม่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมลูก
ครับ
ถ้าเกิดเขาสาวๆเขาลุกหนักแล้วเราจะทำไง เดี๋ยวถามแม่ก่อนนะ
ครับ
เตงขึ้นมอะไรม.4 หรือม.5
เดี๋ยวปีหน้าขึ้นม.4 ครับ
อ๋อตอนนี้ปีอยู่ม.3 อยู่ แสดงว่าสาวๆนี่แบบจองกันเพียบแล้วใช่ไหมแต่แม่ยังไม่อนุญาตให้มีแฟน โอ้แกนี่เรียบร้อยน่ารักมากเลยเนี่ย มีแววจะเสียตัวก่อนกำหนดละ <laughs> ไม่แน่หรอกถ้าแม่รู้ว่าแกเสียตัวแม่แกอาจจะเหิดขึ้นเหิดล่องหน้าพ่อขุนก็ได้ <laughs> ใช่คิดถึงเพื่อนเขาเลยอะ ลูกชายเสียตัวครั้งแรกเหิดขึ้นเหิดล่องอะ
ยังไงครับ
มันไม่รู้ดีใจเสียใจอะมาเหิดไปเหิดมาอยู่นั่นนะครับ อ๋อเหิดนี่มันหมายถึงหัวเราะนะครับ
ครับ
อ๋อนี่กำลังพูดกับวิดีโอ <laughs> มา ตอนนี้เพื่อนชาวต่างชาติผมก็กำลังฟินกับ การปั่นหูและล้างหูมากเลยนะครับเนี่ยมันจะมีเหลืองๆนี่เห็นไหม เราก็แค่ล้างให้เหลืองๆมันหมดก็จบแล้ว ปลายแหลมๆของสำลีก็จะไปเข้าในแก้วหูแล้วโดนแก้วหูก็จะไม่เป็นไรนะครับมันก็จะซับไอ้ความชื้นแล้วก็ไอ้ตัวขี้หูที่มันละลายเอาออกมาส่วนตรงโคนเนี่ยเราก็ทำฟืดดูนี่เห็นไหม สังเกตไหมครับว่าตรงปลายเนี่ยมันจะมีขี้หูแบบเนี้ย เราก็ไปล้างแล้วก็เช็ดออกมาให้หมดเพราะมันหมดแล้วเนี่ยก็คือจบ แล้วก็จะถือว่าทำความสะอาดได้ดีมาก แต่ตอนเนี้ยข้างเนี้ยมันมีขี้หูน้อยก็จริงแต่ว่าข้างในมันเหลืองผมก็เลยต้องซับไปเรื่อยๆซับจนปลายมันหมดขี้หูครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ Inside little bit and cotton bud ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะเอาข้างในไปซับขี้หูอยู่ด้านในที่มันเป็นน้ำๆนะครับ คือข้างในหายเหลืองเมื่อไหร่โอ้ยเหลืออีกนิดเดียว หายเหลืองเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้น คิดว่าครั้งนี้น่าจะหายเหลืองละ นี้ผมก็ทำให้มันโอ้ยตายแล้วหลุด ทำให้มันเล็กลงทำให้มันเล็กลง ทำให้มันเล็กลง โอเคแซบ อีกนิดเดียว โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม โจโอเค หมดครับ Good you okay?
Okay.
You okay I ก็โอเค <laughs>